กลุ่มวังขนาย ร่วมกับ บริษัทปุ๋ยหมักแผ่นดินทอง เสนอ รายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียวครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมเดินทางมากันที่จังหวัดสระบุรีครับแล้วก็อยู่กับตัวแทนผู้จำหน่ายปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตามมดเขียวครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณลุงครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือพี่ชาคริตนะครับซึ่งเป็นตัวแทนผู้จำหน่ายปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตามมดเขียวในเขตพื้นที่ภาคกลาง
ครับ
นะครับแล้วก็พี่ชาคริตพามาพบกับเกษตรกรคนเก่งของเราในวันนี้นะครับคุณลุงเจริญสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณลุงครับ
ครับ ครับครับครับ
นะครับซึ่งคุณลุงเจริญนั้นก็เป็นเกษตรกรนะครับผู้ปลูกข้าว
ครับ
นะครับแล้วก็หันมาสนใจในเรื่องของการใช้อินทรีย์นะครับในการปลูกข้าวนั่นเอง
ครับครับ ครับ
นะครับพี่ชาคริตแนะนำอะไรให้กับคุณลุงเจริญบ้างครับ
พอดีผมก็แนะนำปุ๋ยอินทรีย์ของวังขนายให้ทางคุณลุง
ครับ ครับครับ
นะครับทดลองใช้ดูเนื่องจากว่าคุณลุงก็ยังไม่เคยใช้มาก่อน
ครับ
ที่ผ่านมาก็ใช้แต่เคมีมาตลอด
ครับครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
นะฮะเอาหลังจากที่พี่ชาคริตมาแนะนำแล้วตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างอยากจะลองไหม
ก็อยากจะลองดูอะว่ามันดีไม่ดี
อืม
อ่า
ครับ
ครับ
ทดลองเยอะขนาดไหนตอนแรกที่ลองปลูก
ก็ใส่ไปเที่ยวเดียวเนี่ย ใส่
อืม
ตรงที่ตรงนี้เลยนะ
ครับตรงนี้เลยแปลงนี้เลยใส่ไปทีเดียว7 ลูกเลย
ทีเดียว7 ลูกเลย
อืม
จนออกเนี่ยออกมาแล้ว
จนถึงขนาดออกรวงเลยใช่ไหมฮะ
ครับครับครับ
นะความแตกต่างระหว่างที่คุณลุงใช้เคมีในการปลูกข้าวกับอินทรีย์มันแตกต่างกันยังไงบ้าง
ผมว่าไอ้ตัวนี้ดีกว่านะไอ้ตัวนี้ถูกกว่า
ถูกกว่า
ลดต้นทุนได้เยอะ
อ่า
แล้วก็ผลผลิตก็ดี อ่า
ที่เขาบอกว่าผลผลิตดีข้าวเนี่ยเราจะดูได้ยังไงว่าผลผลิตดีดูจากอะไรบ้างครับคุณลุงครับ
รวงก็ใสนะฮะ
รวงใส
ยาวดีอะไรดี รากก็ดี เออรากก็ดี
นะครับนี่อยู่ในช่วงของขั้นไหนแล้วครับข้าวเนี่ยฮะ
ข้าวก็ใกล้จะเกี่ยวแล้วเนี่ย
ใกล้จะเกี่ยวแล้ว
รอใกล้เกี่ยว
ครับ
แบบนี้ผลผลิตเป็นยังไงครับน่าพอใจไหมคุณลุงครับ
ก็พอใจนะเนี่ย ทุกปีมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม
พอมาใส่ตัวนี้แล้วมัน
ครับ
ได้เยอะดี
สังเกตดูรวง
อ่า
ใหญ่ขึ้น
อย่างรวงข้าวแบบนี้คุณลุงครับดูยังไงว่าข้าวเราดี
อืม
อย่างเงี้ยนะมันรวงมันตก100 กว่าเม็ดอ่ะ
อืม
รวงมันตก100 กว่าเม็ดอะ
เขาดูปริมาณ
ครับ
นะครับว่า
อย่างเงี้ยไล่เป็นเกียน
อ่า
ไล่เป็นเกียน
ไล่เป็นเกวียน
ครับอย่างนี้น่าจะได้สักกี่เกวียนครับดูแล้วท่าทาง
ตอนเนี้ย10 ไร่เนี่ย10 เกียนขึ้น10 เกียนขึ้น
นะฮะอย่างการที่พี่ชาคริตแนะนำนะครับในส่วนของปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตามมดเขียวแล้ว
ครับ
นะครับแนะนำให้ปลูกให้ใช้ปลูกเนี่ย ช่วงไหนบ้าง
ก็จะมีช่วงแรกนะครับช่วงแรกก็คือการ หว่านครั้งแรกหลังจาก25วันนะฮะหรือจะช่วงที่กำลังตีเนี่ยเราไปรองพื้นไปก่อนก็ได้
อืม อืม อืม
นะครับ แล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็คือเป็นช่วงที่ ข้าวตั้งท้อง
ครับ
นะครับข้าวตั้งท้อง
อืม
หรือหลังจากสัก45วันแล้ว
อืม
นั่นแหละฮะ
ครับนี่คือการที่ให้ปุ๋ยคือพอฟังแล้วก็คือไม่ได้ให้น้อยนะก็ให้เยอะเหมือนกันนะฮะแต่ว่าต้นทุนมันถูกกว่า
ให้เยอะแต่มันถูกกว่าไง
ครับ
ให้เยอะแต่มันถูกกว่า
ครับถ้าเกิดเทียบเป็นเคมีในปริมาณที่พื้นที่เท่ากัน
พื้นที่เท่ากัน
ของคุณลุงปลูกกี่ไร่ฮะข้าว
แปลงนี้ 10 ไร่อะ
ตรงนี้ 10 ไร่ตรงนี้ 10 ไร่
แปลงนี้ 10 ไร่นะครับก็คือใช้ปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตามมดเขียวนี่แหละ
ครับ
นะครับลง เคมีถ้าเกิดเป็นเคมีนะ
ครับ
จะใช้งบประมาณเท่าไหร่
เคมีใช้งบประมาณโอ้โหเยอะมากเลย
อืม
เยอะเยอะ
อืม
ลูกมันตกเป็นพันนะ
ตันก็เกือบ 20,000ละ
อืม
ครับ
ตันนึงก็เกือบ 20,000 20
ครับ
อืม
ลูกนะครับ
ใช้ 20ลูก
20 ลูกในตันนึงเกือบ 20,000แต่ที่นี่คุณลุงนี่ก็ใช้แค่10
ก็ลองคูณดูแล้วนะ
ไร่เนี่ยใช้แค่7 ลูก
ให้ 7 ลูกเอง
เจ็ ดลูกเอง
ครับเนี่ย
ตกแล้วไม่กี่ตังค์เองลดผมว่าเกินครึ่งไหมฮะต้นทุน
โอ้ครึ่งกว่า
ถูกลงมาเยอะ
ครึ่งกว่า
เลยครึ่งกว่าเลยฮะ
นะฮะ ลดลงมาได้เยอะเลยทีเดียว
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
นะครับและที่สำคัญครับคุณลุงก็จะมีสุขภาพแข็งแรงนะฮะใช้อินทรีย์แทนทดแทนในส่วนของเคมีที่มัน
ครับ
ครับ
เป็นไป
ครับ
นะครับผมอันนี้แต่เป็นเพียงแค่เกษตรกรท่านแรกเท่านั้นนะครับที่ผมพาคุณผู้ชมนะฮะมาเยี่ยมชมซึ่งวันนี้ครับพี่ชาคิดจะพาเราเขาเรียกว่าทัวร์เลยไปทัวร์เลยเกษตรกรที่เล็งเห็นความสำคัญนะครับของการทำการเกษตรแบบใช้อินทรีย์
ครับ ครับ
นะครับหลังจากนี้ครับเดี๋ยวพี่ชาคิดจะพาไปดูที่เขาเพิ่งเริ่มปลูกกัน อายุประมาณสักขนาดไหนฮะตรงนั้น
ประมาณ 20 กว่าวัน
ประมาณ20กว่าวันเดี๋ยวเราไปดูกันครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณคุณลุงเจริญมากครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
วันนี้เราสามคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สุดยอดปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตรามดเขียวลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตสนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร 080-550-4888